เช้านี้แสนแสบเขาตามขึ้นมานะครับ ก็เลย ให้เข้าลองเข้ามาในห้องดู แต่ว่าปัญหาคือ เด็กชายขาวผ่องที่ป่วย เคยป่วย พิการบีบฉี่ทุกวันนะครับเดี๋ยวนี้ ผ่องที่เคยป่วยนะครับ พิการเหมือนจะพิการแล้ว วันนี้เขาล่านกได้ ตะหวานเอ้ยตะหวาน พรุ่งนี้พ่อพาหนูไปทำหมันแล้วลูก ยังตามปั้มน้ำตาลอยู่เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องให้อดอาหารละ เดี๋ยวคืนนี้กินให้อิ่มนะ เดี๋ยวดึกๆก็งดอาหารนะครับ พรุ่งนี้เช้าเอาพรุ่งนี้สายๆบ่ายๆพาไปทำหมันนะครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่งไล่น้ำตาลนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันไปเจือดแล้วลูก มันไม่ตามหนูละ นะครับตะหวานครับ พอแล้วลูก ไล่ปั้มน้ำตาลทั้งวันเลย
ใจเย็นๆแป๊บหนึ่งลูก ยิ่งตอนทำเสร็จแล้วต้องเอามาขังไว้นี่ยิ่งลำบากแล้วเนี่ย หวานเอ้ย อยู่แป๊บหนึ่งลูก มันก็เป็นความผิดของผมส่วนหนึ่งนะที่ไม่เคยเอาเขาพวกเขาเข้ากรง พอเขาไม่ชินก็เป็นอย่างเงี้ย
เอ๊ะตะหวานมีความชอบเดี๋ยวจะไปทำหมันแล้วเนี่ย ดูสิ ดูเขาทำสิ ปล่อยปล่อยปล่อยน้ำตาลูก ปล่อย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  ตะหวานครับไปหาไปเที่ยวไป ไปเที่ยวได้แล้วลูกไปหวานครับ ไปเที่ยวกันนะครับไปพอแล้วลูก พอเลิกดูดนมพี่ได้แล้วลูกไป โอ้โห ไม่ยอมนะ ไปก่อนลูก เดี๋ยวค่อยกลับมา เดี๋ยวค่อยกลับมาครับไป เดี๋ยวมาลูกโกะ เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวน้องมา ไม่ตื่นเต้นนะครับตะหวาน ไปเที่ยวไปเที่ยว ไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวกันนะ ไปเที่ยวไปเที่ยว ไม่ร้อนเหรอแซบ ดูเขาทำหน้าสงสารอีกแล้ว ครับ หลับสนิทเลย หายใจอยู่ป่ะหายใจโอเค อยู่นี่แหละ โอเคไปกันเลยตาหวานกลัวไหมลูก ไป ไม่กลัวไม่กลัว